สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคย กับครูส้มวิทย์สอนวิทย์ วันนี้ครูส้มจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือโทษของการขาดสารอาหาร โทษของการขาดสารอาหารโปรตีน ก็จะมีอาการบวมน้ำ เส้นผมเปราะ ผิวหนังบาง ลอก หลุดง่าย แขนขาลีบค่ะ โทษของการขาดสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ก็จะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ซูบผอม ผิวหนังเหี่ยวย่น หลงลืมได้ง่าย โทษของการขาดไขมัน จะรู้สึกหิวตลอดเวลา อ่อนเพลีย ผิวหนังแห้ง รู้สึกหนาวตลอด โทษของการขาดวิตามินบางชนิด ถ้าขาดวิตามิน A จะส่งผลทำให้เป็นโรคตาฟาง ผิวหนังแห้ง ผมร่วง เล็บเปราะ ถ้าขาดวิตามิน B1 จะส่งผลทำให้เป็นโรคปากนกกระจอก มุมปากเปื่อยเป็นแผล ถ้าขาดวิตามิน B2 จะทำให้เป็นโรคเหน็บชา ปากเปื่อย เป็นตะคริวได้ง่าย ถ้าขาดวิตามินซี จะทำให้เป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน เป็นหวัดง่าย ถ้าขาดวิตามินดี จะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุน ถ้าขาดวิตามินเค จะส่งผลทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้าเมื่อเกิดบาดแผล และถ้าขาดวิตามินอี ก็จะมีโอกาสเป็นหมัน มีบุตรยาก โรคหัวใจกำเริบ โทษของการขาดแร่ธาตุหรือเกลือแร่บางชนิด ถ้าขาดฟอสฟอรัส จะส่งผลทำให้กระดูกเปราะ ถ้าขาดแคลเซียม จะส่งผลทำให้ฟันผุ กระดูกพรุน ถ้าขาดโซเดียม จะส่งผลทำให้เกิดความดันเลือดต่ำ ถ้าขาดไอโอดีน จะส่งผลทำให้เป็นโรคคอพอก ร่างกายแคระแกร็น ถ้าขาดฟลูออไรด์จะทำให้ฟันผุได้ง่าย และธาตุตัวสุดท้าย ถ้าขาด จะส่งผลทำให้เป็นโรคโลหิตจาง อ่อนเพลีย โทษของการขาดน้ำ จะส่งผลทำให้เรารู้สึกกระหายน้ำ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ปวดหัว ชีพจรเต้นเร็ว หายใจหอบ ถี่ ความดันเลือดต่ำ